ไปทางตรงไหนล่ะทีนี้น่ะ อย่าพึ่งดิลูก
ก็มันก็ก็โตแล้วมันกล้าไปนะโตแล้วมัน
อย่าพึ่งสิรอหน่อยสิ ถ่ายแบบนี้เหมือนต่ำๆอ่ะ โอ้โหไกลเลย อ่ะพี่วิ่งมาแล้วนะพาบุญ เราจะเรามาเราจะถ่ายรูปหรือเราจะขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายเอาขาตั้งมาด้วยเหรอคะ
เนี่ย อะไร
ว้าวพร้อมเด้อ
ที่นี่ร้อยเอ็ด โอ้มีสกายวอล์กด้วยเหรอ คงจะไม่กล้าขึ้นหรอกนะ <laughs> ยังไม่ทิ้งกระโดดยังไม่ทิ้งกระโดด มาเดินค่ะ ไปกันเถอะ อืมมีความสุขมีความสุขอ่ะเดินค่ะ มาน้องน้อง พาขวัญเบาหน่อยค่ะ
พออย่าร้อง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 
อ๋อเขาทำให้
คงเป็นบ้านไม้
เขาทำให้ดูสไตล์เก่า
ซอยสิบพอดี
ๆไหน เปิดค่ะ พ่อพ่อพ่อ ไอ
นี่ไงนี่ของใคร
ของแม่อ้น
เนี่ยของใคร
ของหนูของหนู
ของบุญทางไหนบุญทางไหน
อ้าวไปแล้ว
ที่ถ่ายรูป ที่จอดรถ
เต็มอุ้ยบ้านหลังนี้โอเคมากเลยพ่อ อ้าวไอ้รถมาอ้าวมอไซค์
เนี่ยเดินกลับเนี่ย
แล้วรองเท้าชอบหลุดนะพ่อดูให้หน่อยเขาแล้วเขาก็จะก้มก้มติดรองเท้า
แต่ก่อนเนี่ยพาป้าขวัญไปเดินป้าขวัญมานี่
พาขวัญมาลูก
ไปเดินตลาดนัดคนเดินซื้อเกตวิ่งพลาดเลย
จับจนเหนื่อย
มันบอกผมไม่ดู
อ่า
นี่ครับ
เรือนดินริมโขง มีลูกหมูสามตัวเขาไหม
มีไดโนเสาร์ด้วยบุญบุญบุญ อย่าบุญบุญบุญ
ไปก่อนครับยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ มันไม่ใช่เป็นใจย่อยตัว
ไปตัวไหน
อย่าเพิ่งเอาลูกรอก่อนเดินก่อนลูก
ไปไปไปเดินไปก่อนลูก
ก่อนเดินก่อน
เอาพาบุญ อันนี้ก่อนพาบุญ
หมาล่าหมาล่า
ถนนชายโขง
เราจะไปไหนก่อน เราจะไปไหน
เราจะซ้ายหรือขวา ค่ะเดี๋ยวค่อยมาเอาค่ะให้อยู่ค่ะ รถมาค่ะรถมาค่ะ พ่อดูเด็กเด้อหนูมอเตอร์ไซค์ โอ้คนเยอะมาก พาขวัญไม่ทำแบบนั้นลูกเดี๋ยวแม่จะหยุดละ
คนมันเยอะคนมันเยอะลูกคนมันเยอะคนมันเยอะ
ถ่ายแล้ว
พาขวัญจับมือแม่ไว้นะคนคนเยอะลูก
เดี๋ยวนะลูกคนเยอะคนเยอะ
เราเดินที่นี้
โอ้ กุ้งแช่น้ำปลา ว้าวว้าว <laughs> ป้าแก้วอยากกินนิ่มๆนี่ของชอบอุ้ยสีฟ้าก็มีอ่ะ
นี่ไง
อันนี้เป็นเกรดเอว่ะ อันไหน
เราไปซื้ออยู่ตรง
ชิมก่อนแล้วกันขอกินก่อนแล้วกัน
จับน่ะเร็วผีตาโขนลูกผีตาโขน
พาบุญ
อ่ะพาบุญจับมือ
อ่ะพาขวัญยื่นยื่น
อ่า
จ๋า
จับมือหน่อย
เดี๋ยวค่ะอ่ะข้างนี้ได้ไหมข้างนี้ได้ไหม
จะไปไหน
เหน็บตรงไหนลูก
โอ้
ค่ะเดินเดิน
โอ้มาโดน
มะพร้าวแก้วเยอะมากอร่อย
ไม่ได้ไม่ได้ลูกคนเยอะคนเยอะคนเยอะ
เกรด บี กล่องละห้าสิบเกรด เอ หนึ่งร้อย
พระเจ้ามาถ่าย
ฮะ
นี่ไงยืนอยู่มามาทางนี้ก่อนพักก่อนลูก
มาไหนเราเนี่ย
ห้องพัก
เราเห็นแต่หน้ากาก
ไหนเนาะลูกชิ้นหนูอยู่ไหนเนาะ
อะไรนะ
หาลูกชิ้นก่อนนะคะอุ้ยร้านเสื้อร้านนี้น่ารัก
อะไรอ่ะ
ป้าแก้วป้าแก้ว ร้านนี้น่ารักเสื้อร้านนี้น่ารักป้าแก้ว
อันนั้นเสื้อปัก
นี่ลูกทางนี้ลูก พาขวัญ นี่ไงทางนี้เลยลูก
ไม่เห็นอ่ะ
มาทางนี้ลูก เดี๋ยวแม่พามาดูใกล้ๆ โทษค่ะ ขวัญยืนยืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ได้มาฟันได้ฟันได้
พาขวัญไม่ยอมเลยขวัญยืนตรงนี้ลูกพาขวัญเอาตังเอาตังเอาไปหยอดกับเอาไปหยอดลูก ไปหยอดให้เพื่อนลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตังก่อน
ตอนเตี้ยฟองชาจีน่า
บ่มีเงิน
สีเก้า
ขวัญเอาไปหยอดลงในกระปุกที่เพื่อนถือเร็ว เร็วค่ะ หย่อนลงตรงนี้นี่ลูกแม่แม่พาเดิน
เราก็ละมา ก็จะโง่ลูก
ยังเลย
ครับ
มาเลย
ไม่เรา
ไหนล่ะป้าแก้ว
เดินเดินรอกันหน่อยเร็ว เรามากันเยอะ เดินแบบนี้นะ
เจอร้านซูชิบอกหน่อยเด้อพาขวัญชอบ
นี่นี่เชียงคานแหนมเนืองเราจะพากันกินแหนมเนือง ถ้วยเท่าไหร่
ต้นน้ำกินอ่ะ
หืม
ใส่ชุดคล้ายๆกันแล้วก็ได้ตัวนี้ตัวหนึ่งที่
ไหน
ในในใน ลายลาย
อ๋อเออก็จะเหมือนตัวนี้ อุ้ยร้านมะพร้าวร้านนี้คนละครึ่งอ่ะ
พี่กันเดี๋ยวพี่กัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เห็นไหมร่วงเลยเห็นไหม
บุญอยากอยากเขย่าจิ้มดีๆสิลูกไม่ต้องไม่ต้องตัด
ปล่อยมือปล่อยมือ เปิดมือเปิดมือ เดี๋ยว
แม่อ้อยหนูกลำด้วยหนู หนู
โอ้ยถ่ายภาพไม่ติดถ่ายคลิปไม่ติด แต่ว่า ตามองน่ะสวยเออได้
ชลบุรี ไม่ถ่ายใช่ไหม
เอาเหรอ
ไม่ไปเที่ยวชายหาดเขาไม่ให้ถ่ายก็เลยไม่กล้าถ่าย น่าจะให้ถ่ายนะด้วยไม่มาถ่าย
อือหือสวยมากเลย
ขอปิดใจก่อนนะ มะพร้าวสิ ของเขาอะไร
เพราะว่าน้ำหมด
มาจำหนูบ้าง ทำไมน้องไม่จำหนูอ่ะ
นี่ไง จำอะไรลูก
จำจำหนูยืน
อ่ะ
อะไร
หืม
ทำไมน้องไม่ให้จำหนูยืนบ้าง
ไม่ให้จำอะไรหรอก
ตาหนูยืนบ้าง โน่นป้าแก้วเดินแล้วโน่นป้า เอาไม่ใช่ เอาไปใกล้ใกล้ใกล้
เหมือนเอาไหม เมี่ยงคำ เมี่ยงคำ
อ่าไปไปเดิน เออพาบุญเอลฟี่ พาขวัญมันจะชนหุ่นเขาแตก ขวัญ คนเยอะแล้วนะคนเยอะแล้วนะ เดี๋ยวหาไม่ ระวัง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  ป่าเดินค่ะเดินค่ะ ป้าแก้วไปไหนแล้ว ไหนอ๋อเหรอ
เขาเดินเราไปเดินข้างใน
พ่อพ่อ อือหือ
โอ้นี่ไงครับดูเป็นคุณนายเลยครับ เหมือน
มันก็มีเมื่อกี้ไม่ได้กดเสียดาย ไม่ได้กดอีกแล้วเมื่อกี้
มายิ้มมาอะไรมาขอบคุณมา มาพาบุญจับมือ จับมือครับ
เรา เราทุ่มเทแต่ละ
ไม่
สี่โมงแล้วทำไมเขาไม่ติด เขาไม่ติดเลยเหรอ?